อยากกินปูอ่ะ
ครับจากคลิปที่แล้วครับลูกชายได้ดูคลิปแล้วอยากกินปู วันนี้ก็เลยต้องมาหาซื้อปูที่ตลาดลานโพนาเกลือพัทยาครับ ของทะเลก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะครับ มีหมึกสดๆตัวใหญ่ๆ อันนี้จะเป็นหมึกสาย หอยจอบ ปูดำ ปูดำก็จะมีราคาตั้งแต่ สามร้อยถึงเก้าร้อย บาทเลยนะครับ อันนี้กั้งแก้วราคาตั้งแต่ สามพันแปดร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย บาท โอ้ อันนี้กุ้งมังกรครับ ตัวละ สี่พันสองร้อย บาทเลยนะครับ ส่วนอันนี้กุ้งลายเสือตัวละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้เราจะตั้งใจมาซื้อแค่ปูอย่างเดียวนะครับ อย่างอื่นอย่าไปสนใจมันเลยนะครับ <laughs> ปูม้าราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อยแปดสิบ บาท วันนี้เราซื้อปูม้าหกตัวประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท กุ้งมังกรตัวนี้ตัวละ สามพันแปดร้อย บาทครับ หอยจอบตัวละ สี่สิบ บาท อาหารทะเลสดๆ ราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่เราไม่ได้กินกันบ่อย นานๆกินกันครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาถึงบ้านเราก็มานึ่งรอลูกชายกันเลยครับ เมื่อเขากลับมาจากโรงเรียนเขาก็จะได้ทานกันได้เลยครับ ใช้เวลานึ่งแค่ สิบห้า นาทีพอนะครับ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวเนื้อปูมันจะหดหมด เดี๋ยวเรารอเขากลับมาจากโรงเรียนแล้วมาแกะเนื้อปูดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไง กลับมาแล้ว ดีครับยัง
สวัสดีครับ ทำไมอ่ะ
ล้างมือ
มาเนี่ย
ซื้อ
ยืมจากไหนอ่ะ เนื้อต้องใหญ่ยิ่งแน่ โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยอ่ะ แม่เจ๊
ตัวใหญ่ของโปเต้ล่ะ
ฮะ
อันนี้ของหนูใช่ไหมตัวใหญ่
ใช่ ตรงเนี้ย ตรงนี้คือของหนู ตรง ตรงที่วิวถือในจานนี้ ของหนูเป็นจาน แกะให้หน่อยพ่อ แกะให้หน่อย เนื้อมันโคตรใจกลิ่นหอมด้วย
แม่ข้าวของน้องเหรอ
แม่
อืมอยากกินกับตักมาเข้า
แม่แกะให้หน่อย
พ่อทำให้
ว้าว
เอาจ้อนมาให้น้องเลย
เนื้อใหญ่ขนาดนี้เลย
ครับ
คือแขนหนูยาวกว่าอีก พ่อแกะให้หน่อย เหมือนลาสก้าทองคำกว่า
ว้าว
พ่อคุณกินไหมครับจีกินดูกินนะ
พูดช้าๆชัดๆมากินด้วยกันครับ
อืม
อืมอร่อยท่านี้
อร่อย